ก่อนดูคลิปนี้เรามาประกาศรายชื่อผู้โชคดีกันเลยดีกว่าจากคนที่ตอบคำถามโดนใจมากที่สุดนั่นก็คือเขามีนามว่าไลแมนอวตารอครับผมเขาได้ตอบมาว่าตะโกนหารอนฮอส
Couldn't keep us from the sea. Here we stand, open arms. This is home where we are, ever strong in the world that we made.
แบบนี้จิ๊บจิ๊บ
ใช่ไหมรูปภาพแต่ละอันมันน่ากลัวจังมาเนี่ย
มันน่ากลัวกว่าผีอีกอย่างเงี้ย
<laughs>
เข้ามาเลยดิเว้นโอ้ยดูดูของดิ
โอ้โหกลางแสง เดี๋ยวอันนี้คืออะไรอ่ะ
โอ้ จบแล้ว
ไหน
เนี่ยเอใหญ่ๆนี่คืออะไร
เอ่อที่ตั้งกล้องนี่นี่นี่
ไม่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 ไปถึงตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยเอใหญ่ๆเนี่ย
เออต้องตั้ง อันไหน อ๋ออันนี้เอาไว้จับเสียงถ้าเกิดมันมีอะไรทำเสียงมันจะจับหมดเลย
อ๋อ อ๋อ
ถือไปข้างหน้าเปิดเครื่องแล้วถือไปข้างหน้า
ผมไม่อันนั้นกันอะไรดีวะ
อืม
ออกมาละหาห้องก่อน
เอ่อ
อย่างแรกหาห้องก่อน
ไปสาย
อืม
เอาเลยผีกลัวอุปกรณ์พวกนี้หมดเลยอะ
ผีเขาไม่กลัวเขาลุยแล้ว
ผีมันโอ้โหดูอุปกรณ์แล้วดิ
คลังแสง
เป็นเราเรากลัวนะเราเป็นผีเรากลัวนะกะเอาจับผีให้ตายอะเสียงเกมไม่ดังอย่างเงี้ยปรับเสียงเกมเลย
สวัสดีครับผีบ้านผีเมือง
ไปชั้นสองดีกว่าหรือไม่ก็ได้นะ
ใต้ดินมันสิบสี่องศา
ไม่ปกติ
ไม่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 ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ต้องติดต่ำกว่าสิบอ่ะหรือสิบก็เริ่มไม่เนี่ย
ติดลบ เว้ยไม่ไม่เห็นเงาตัวเองผีมันเนี่ย
ตายแน่เลย
คิดว่าอะไรนะ
ตายแน่เลยเหรอ
มันอะไรตายได้เลย
แล้วกูชอบเดินแล้วก็กูตายโง่ๆเนี่ยเมื่อกี้นี่หาห้องไม่เจอเลย
ไม่คิดมึงอ่ะชอบเดินแยกตอนตอนตอนผีมาไม่ไม่ไม่ใช่มึงชอบเดินหาผีดีกว่า
<laughs>
ไม่มีอ่ะ
ตอนผีมามึงชอบเดินหาผี
เฮ้ย
อะไร
ไม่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 ใช่ไม่
ไปปิด
เราปิดเราปิด
ควรปิดไฟไม่ควรปิดโอ้
ลองปิดไฟดู
ใช่มันไม่ได้วะเว้นเปิดเครื่องอันนั้นให้หน่อยดิ
โอ้ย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 ใครมีกล้องใครมีกล้อง
มีมีมี
ผมผมผม
ถ่าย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 ตีนหน่อยถ่ายตีนให้ครับถ่ายตีนให้ครับ
ไหนละตีไหน
อ่าถ่ายแล้ว
รอแล้วไม่ต้องหาแล้วนะ
โอเค
โอ้ยฟีไอ้นี่อันอันนี้สอง freezing เอ้ยอะไรอะไร
อืม
freezing
ฟิชชิ่ง แป๊บแป๊บโอเค freezing
Where are you
freezing ไอ้เวลห้าใช่ไหม
ไม่เวลห้ายัง
เอาไอ้ตืดนี่คืออะไรวะ
มันมันมันตื้อแต่มันแค่สี่มันไม่มันมันต้อง
Get up outside
อ๋อ
แดงต้องแดงถึงนี่เลย
โอเค
นี่ทุกคนเรามีเทียน
Where are you
Get up outside
ไอ้ยขอหน่อย
เทียนวางไม่ได้เหรอ
สำเนียงไม่
โยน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 ใส่เทียนตรงนี้หน่อย
สำเนียงมันไม่ได้อะ
เอ๊ะ ลองปังดิ
เทียง เทียงมันยากจังวะ
<laughs>
อ่ะเกลือปึ๊บปึ๊บเอ่อปึ๊บ
เอาลงลง
โยนทิ้ง
ผีน่าจะกลัวหน้าดูเนี่ยแม่งทำของเละเทะไปหมดแล้ว
ทำไมเครื่องนี้มันไม่ติดวะเว้นอ้าวอะไรวะ
ออกมา
อะไร
กูวางเครื่องเอ่อ motion ไว้ตรงตรงเนี้ยสีขาวๆอ่ะ
มันเอามันวางไปแล้ว
ฮะ
มันวางไปแล้วอยู่นี่
วางไว้ไหน
นี่ไง
ไม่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 สีขาวเครื่องสีขาว
นี่ไง
มันต้องติดกำแพงเหรอ ทำไมวางตรงเนี้ย
ติด เอาให้บ้างไหน
ไอ้ผีเคลื่อนไหวพี่ผีเคลื่อนไหว
มาออกมา
สี่ขีด
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไอ้ตรงนี้คืออะไรอ่ะ
ออกมา
ไหน
ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ที่มัน เป็นตั้งแท่งยาวๆสีสีส้ม เนี่ยมาดูตรงรถดิ
ออกมาเถอะออกมา
ไม่เอาไฟฉายมาเราอีกครับไปไฟฉายก่อน ไง
ออกมาเถอะ
เนี่ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
อ๋อมันจับเสียงไง
อ๋อ
sound sensor
แล้วไอ้ที่มันสองสามสี่คือ
เว้นเว้นเว้น ไอ้สีเหลืองอ่ะไว้กลางห้องเลยมัน area มันใหญ่มากใหญ่มากๆเลยไว้ข้างๆไว้ไว้ประมาณตรง ตรงกลางแบบกลางของกลางเลยเครื่องสีขาวอ่ะ
สีอะไรนะ โอ้
ไว้ไว้ตรงตรงข้างๆ sink เลย มันไกลมาก
โอ้ยทำไมมันแหลกจังวะ
ออกมา
เอาตรงนั้นอะวางแล้วนะตรงที่เว้นอยู่เมื่อกี้เออเออเออติดไปตรงนั้นก็ได้ติดได้ปะติดดิ
Fuck you ติดไปแล้ว
โอเคดูดิมันใหญ่มากเลย
โอ้โห
Where are you
เอ็ม โฟร์
มันจับเสียงได้รัวๆเลยเนี่ยลองคิดเอ้ยลองออกมาให้บ้านออกมาออกมาจากบ้านมาก่อน
I'm here
พระเจ้าช่วย
ออกมาเถอะ
เว้นเอาเทียนไปเว้นเอาเทียนไปมาไฟแช็กไปเลยนะอ๋อมันติดกับเทียนเลยนะ
โอ้ยผีเขียน
เขียนแล้วเหรอโอเค
เห็นเห็นว่าอะไรอ่ะ
อืม
เหลือ E M E M E M F ห้าตัดไปเลย
เออ ghost writing
Spirit Box ยังเป็นไปได้ Fingerprint ตัดไปเลย Ghost Orb ยังเป็นไปได้ เออ Ghost Orb อะดูยังวะ
ออกมาออกมาขอร้อง
อ๋อ
ว่าเราต้องปิดไฟเลย
โอ้เข้าไปใต้ตัวแล้วหยิบไปแล้ว
ปิดปิดไฟก่อนนี่มองไม่เห็นอะไรเลย
ออกมาเร็ว
โอ้แล้วบ้านแม่งเล็กจุกไงเนี่ย
ตูตูไม่ได้แล้วคือมีแต่ความตายละ
ออกมา ออกมาขอร้องขอร้อง
แล้วให้มันอยู่อ่ะต้องให้มันอยู่ตรงเนี้ย
ออกมาเถอะ
Where are you
ให้มันติดน้ำดำ
ออกมา
Where are you
มันไม่อยู่ไหนกันหนึ่งอ่ะ
Give us a sign Give us a
Where are you
เดี๋ยว
sign
ต้องซื้อไปกันอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Where are you
เดี๋ยวพี่ผมเห็นกลมๆสีขาว
อะไร นะ
เอกลมๆสีขาวผมเห็นอยู่
กดออฟไง
กดออฟ
กดออฟ
เอายังอ่ะใช่อ่ะกดออฟใช่ปะ ยูเลเจอแล้วเหรอ
โอเคทำ fucking ดีดี
ให้ให้มันมาหันสักรอบได้ปะ
โอ้
มึงหามันหันดิ
ออกมาดี
ทำผีขี้อายหรือเปล่าเดี๋ยวทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
โอ้ยออกมา
ถ่ายรูปผีอะกล้องถ่ายรูปอยู่ไหนอีกอันหนึ่งอะกล้องถ่ายรูปอะ
ออกมา
อยู่เว้น
ออกมาออกมา
มีอีกอะ มีอีกมีมันมีสามอันในกล้องถ่ายรูปอะหายหมดเลย
ออกมาออกมา
ออกมาดิอยากโดนอยากโดนหลอกอะครับอยากโดนหลอกอะครับ
อยู่เป็นอันนึง เออกล้องถ่ายรูปอยู่กับน้องปะ
เร็ว
โอ้ยอะไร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 
ผีมันอยู่ตรงโต๊ะเลยประมาณตรงนี้เลย
นะ
ผีมันอยู่ตรงนี้เลย
อ่าออกมา
ใช่แล้ว เพิร์ดเพิร์ดดูเราจะกูจะจุดไฟ Happy Birthday มาแล้วเว้ย ดูเลยพอโยนไปอันเดียวนั่นแหละ
เอ้ยขอร่วมด้วยขอร่วมด้วยขอร่วมด้วย ขอขอร่วม
โห นั่นแหละ
Happy birthday ปิดไฟ
มาสุขสันต์วันเกิดหน่อย
โคตรสว่าง
โอเคเอาเอ้ยเดี๋ยวร้องเลยร้องร้องเพลงด้วยกันเราเนี่ยร้องเพลงร้องเพลงด้วยกัน
Happy
เปิดเปิด
เอามาร้องร้องเพลงพร้อมกันร้องเพลงพร้อมกันสาม
นี่นี่นี่คือคืออะไรคืออะไรนี่ไปหาเค้กนี่ไปหาเค้ก
จะมีเหรอ
เฮ้ยไปไปหาวิบอร์ดนะ
เดี๋ยวเราร้องเพลงพร้อมกันร้องเพลงพร้อมกันร้องร้องเพลงพร้อมกัน
ไม่มีไม่มีไม่เดินแล้วเพิร์ดไม่มี
ออกมาเร็วออกมาเร็ว
Happy birthday to you
ต้องมีดิ ไม่มีจริงเหรอ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ไม่มีไม่มีดูแล้ว
เอานี่นี่เอาในสเปรย์สายลุงอะสเปรย์สายลุงนี่ที่ไหน
โอ้
สเปรย์
Happy birthday
นี่ของขวัญนะครับผมนี่สเปรย์
ให้มาช่วยขนหน่อยให้ให้มาช่วยขนหน่อย
ของขวัญ
ช่วยขนหน่อย
เหี้ย
นี่กูมีมีดตัดเค้ก
ลื้อให้หมดลื้อให้หมด
กูมีนี่มีดตัดเค้กนี่
มีคอน
เออแต่ โอ้โห เล่นไหนเค้กอะไม่จะไม่
Where are you
ตัด
ผีมันอยู่ไหนวะ
ตัด ตัด ตัด
Where are you
ผีมันผีมันไม่กล้าออกมามัน
ผีไม่กล้าออกมาแล้วมันกลัวเราแทน
เฮ้ยมันอย่าลืมดิผีมัน ผีมันลวกผีมันผีมันนี่คนเดียวนี่เอาครีมไป
โอ้ยออกมาออกมา
ครีมครีม ครีม ครีมทาหน้า เอาที่นี่ทาหน้า
เร็วเร็ว
ไอ้ผีนั่นนะ
ไม่เคยครีมทาหน้าปะ
เฮ้ยไม่ออกมาเราไปแล้วนะเว้ย
เออไม่ออกมางอนนะเขาจัดสัตว์ให้เนี่ยงอนนะเพื่อน
นี่ นี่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 มึงไม่
ผีถ้าไม่ออกมาเรางอนนะ
มึงไม่ออกมาทำไมไม่ออกมาปะมึงแม่งไม่จัดจานให้แม่งแม่งจะเอ้ย มันจะออกมาไหม
เออว่ะเออลองสัตว์ต่าง โคตรสัตว์ต่างมีอาหารไม่มีอาหารไหม
เอาเกลือเป็นอาหารอะ
มีอะไรให้วางไหม
ทำเหี้ยอะไรเนี่ยมึงมามึงมาหาผีเลย
<laughs> หาผีอะไรนะ You to eat
เฮ้ย Green what's your problem Green
โอ้โหมันดูถังขยะดิ
มันเป็นเขียวอ่ะผี
ดูถังขยะดิถังขยะไร้คุณภาพมากเลย
ในถังขยะ
เฮ้ย Green what's your problem Green เฮ้ย
ถังขยะปลอม
เอ๊ะไม่อยากหมดแล้วอ่ะ
Green
โอ้
เอ้ย
ไฟแช็กอยู่ไหนแม่น
เร็ว
หาดิมันกองอยู่ตรงเนี้ย
ไฟแช็กไม่ได้อยู่ในบ้านไม่ไม่ได้อยู่ในรถใช่ไหม
มาเร็ว
อยู่อยู่ในบ้านเลยแหละหาดู
ไฟแช็กมันไม่หยิบออกมา
มาเร็ว
ไม่มันมันอยู่ในบ้านนี่ไงแต่ละนี่ไง
มาเร็ว
จุดจุดไม้จุดไม้จุดไม้
อีกแล้ว
ผีผีมันเลือกไฟเหรอ
โอ้
แปลแปลแปลว่าอะไรวะเด็ดเด็ดคุตา
มา อันหนึ่งกัน
ลอยปูตา ลอยปูตาลอยปูตา
อ๋อ เอาขึ้นลงขึ้นลงผีเป็นไรของมันเลยขึ้นลงขึ้นลงอย่างนั้น
ลอยปูตา ลอยปูตา เพิร์ด
หืม
มันยืนนิ่งกันหมดเลยวะมันยืนนิ่งกันแล้วเหรอ
กู กูกูมามาทำสิ่งหนึ่ง
ตอนนี้ข่าวตอนนี้นะครับ ก็เจอผีสามตัวที่กำลังยืน เอ เอฟ เค อยู่นะครับสมัยนี้ มีคนหนึ่งก็กำลัง ยกเอ่อยกท่ายากอยู่คนหนึ่งนะครับ อีกคนนึงก็ก้มหัวอยู่นะครับ
มา
ไปกินข้าวกันมาไปกินข้าวเร็วกินข้าว
โอ้มาละ ไม่หยิบพัวไม่ได้อะ
ตัดตัดก่อน ตัด
ไปปูตา
เปิดไฟแล้วทุกคน
อร่อยจัง
เอ้ยกูได้อะไรมาไม่รู้ด้วย
กินน้ำก่อนกินน้ำหิวน้ำ
เอ้ยทุกคนนี่ผมเจอซิกูได้กูได้ซิลิโคนมาเลย
นี่ไหนสิไหนซิลิโคน
นี่จะดูไฟ
โอ้
ดูสวิตช์ไฟดิ
เร็วๆมาเร็ว
ไฟแม่งบักเป็นไฟแม่งบักเป็นเส้นแล้วไอ้
ไปปูตาไปปูตา
เป็นมึงดูที่สวิตช์ไฟดิ
ไปปูตา
เฮ้ยผีหลอกแล้วผีหลอกแล้วผีหลอกแล้วหลอกแล้ว
ไปไปปูตา
มีมีมีกล้องมีกล้องถ่ายผีถ่ายถ่ายถ่ายที่ถ่ายนั่นน่ะ
ๆมา
เฮ้ยมันหลานเดียว
ไปปูตา
หลาน
มันตามมามันตามมา
กูตาย
ใครตายวะ
ไปปูตา
ใครตายมีคนตาย
ใครตาย
ตาย
ไอ้เจ๊
แม่งเอ้ย
ไปปูตา
กูถ่ายให้แล้วอ่ะกูถ่ายแล้ว
เฮ้ยยังอยู่มันยังอยู่ ไปปูตา
ว่าท่าสวยมากเลยเธอ
เอ้ย
โอ้ที่เราท่าสวยมากเลยอ่ะ
ทำไมคิดตาย
ก็คิดเหลือน้อยคนเดียว
ทำไมคิดตายวะ
ปล่อยปูตา
เหี้ย
ปล่อยปูตา
เห็นป่ะ
นี่
เจอติกูพอดี
ปล่อยปูตา
เจอ
แป๊บนึงนะไอ้นี่ผมเล่นผีจริง
ปล่อยปูตา ตัวอะไรวะยังไม่เห็นเลย
อันนี้คืออันนี้อันนี้
หัวมันล้านๆอ่ะผีคนแก่ผีคนแก่
โอ้ยแล้วแม่งถือขวานด้วย
โอ้ยฟัก
อันนี้ผมมาปราบอันนี้มาปราบหรือว่ามาล่าท้าผีนะ
คิดได้ตังค์เท่าไหร่
โอ้ย
สิบเจ็ดบาท
มันได้เงินได้ไงวะ
เท่าไหร่นะ
สิบเจ็ด
ได้ห้าสิบบาทได้
เออเจ็ดสิบ
กูได้เจ็ดสิบ
ไงวะ
โอ้
ไอ้กี้ได้เจ็ด
เหี้ย
คิดเงินรวมมาเท่าไหร่
อะไรครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดี
กูออกเกมแล้วไอ้เหี้ย
ให้ยะ
ดูเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วย ถ้าคุณว่าคุณกดแล้ว ขอให้คุณนั้นมีแฟนน่ารัก